สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะชวนมาทำยำหมี่ขาวสูตรยำขนมจีนนะคะ ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ 6 ช้อนกลางค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ 2 ช้อนกลางค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ 4 ช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนค่ะ พริกป่น 1 ช้อนค่ะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่พริกสดลงไปด้วยนะคะ พริกจินดาซอยนะคะ 10 เม็ดค่ะ ใช้ทั้งเขียวทั้งแดงนะคะ แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ 6 หัวค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันดีค่ะ พอคนน้ำยำเข้ากันแล้วนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่ปลาทูลงไปนะคะ ปลาทูทอดแกะเนื้อนะคะ 1 ตัวค่ะ แล้วก็หมูยอลวกนะคะ 2 อันค่ะ ตามด้วยหมี่ขาวที่ลวกไว้นะคะ หมี่ขาว 1 ห่อค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ ผักกาดหอมค่ะ แม่กิ๊ฟจะไม่มีผักชีกับถั่วฝักยาวนะคะ ก็เลยใส่ผักที่มีในบ้านแทนค่ะ ก็จะใส่ผักกาดหอมแทนไปเนาะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำหมี่ขาวของเรานะคะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ รสชาติเขาก็จะนัวๆปลาร้านะคะ มีความแซ่บของพริกแล้วก็มะนาวค่ะ เข้ากันดีมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแชร์ให้แม่กิ๊ฟด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ